จากเบื้องหน้าสู่เบื้องหลัง 9 พระเอกหนุ่มนั่งแท่นเป็นผู้จัดละคร จะมีใครกันบ้างนั้น เราไปชมกันเลยครับ เริ่มกันที่อดีตพระเอกดัง ต่ายณัฐพล จากนักแสดงสู่การเป็นผู้จัดละครให้เราได้ชมกันมาแล้วมากมายหลายเรื่อง อาทิเช่น หน้ากากนางงาม ภูตพิศวาส เรือนร่วมงิ้ว และยังเป็นเจ้าของบริษัทโมจิโต้เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และบริษัทมีเดียมีเดียจำกัด ซึ่งรับผลิตรายการและละครมากมายนั่นเอง ต่อมาที่อดีตพระเอกหนุ่มวุฒิอัษฎาวุธที่ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครและผู้กำกับให้กับช่องต่างๆมากมายหลายเรื่อง อย่างล่าสุดกับละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ที่ทำเอาเรตติ้งสูงมากถึง 4.9 กันเลยทีเดียวล่ะครับ ต่อที่พระเอกหนุ่มมาดเท่อนันดาเอเวอริงแฮมที่ได้ชิมลางขึ้นแท่นเป็นผู้จัดละครรีเมคจากซีรีส์เกาหลีอย่างเรื่อง My Girl 18 มงกุฎสุดที่รัก กระแสตอบรับนั้นบอกเลยว่าดีมาก ดังไกลไปจนถึงเมืองจีนกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเป็นพระเอกและผู้จัดที่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยครับสำหรับหนุ่มคนนี้ ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มมาดเข้ม วี วีรภาพ หลังจากที่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ในวงการมาหลายสิบปี หนุ่มวีก็ได้ผันตัวจากการเป็นนักแสดงมาเป็นผู้จัดละครอย่างเต็มตัว ซึ่งละครเรื่องล่าสุดที่หนุ่มวีได้กำกับนั้น คือละครเรื่องนางสาวส้มหล่น ที่ฟาดเรตติ้งไปสูงถึง 4.8 กันเลยล่ะครับคุณผู้ชม ถัดมาต่อกันที่นักร้องและนักแสดงหนุ่มแดน วรเวชที่หันมาเอาดีด้านการแสดงและงานเบื้องหลังอย่างเต็มตัว และสร้างภาพยนตร์ออกมาให้เราได้ชมกันแล้วหลายต่อหลายเรื่อง และแต่ละเรื่องนั้นบอกเลยว่าดีมาก จนได้รับฉายาว่าเป็นผู้กำกับเจ้าพ่อโรแมนติกคอมเมดี้ไปอีกคน ต่อมาที่พระเอกหนุ่มหล่อมาดละมุนเซ้นต์ศุภพงษ์ขึ้นแท่นผู้จัดหน้าใหม่ไปอีกคน พร้อมควบด้วยตำแหน่ง CEO Product ของซีรีส์แอบหลงรัก The Series เรียกได้ว่ากระแสตอบรับดีมาก ขึ้นแท่นทวิตเตอร์อันดับ 2 ภายในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว ทั้งหล่อทั้งเก่ง ทั้งฝีมือการกำกับนั้นก็ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วยนั่นเอง ไปต่อกันที่พระเอกหนุ่มตลอดกาล ติ๊กเจษฎาภรณ์ เรียกเสียงฮือฮาให้กับคอละครเป็นอย่างมาก เมื่อพี่ติ๊กของเรานั้นขึ้นแท่นผู้จัดป้ายแดงให้กับละครเรื่องลมพัดผ่านดาว ทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นโซเชียล ก้าวขึ้นเป็นผู้จัดละครหลังข่าวภาคค่ำของช่อง 7 HD เป็นครั้งแรกนั่นเอง ตามด้วยพระเอกหนุ่มสุดฮอต มิว ศุภศิษฏ์ ทำเอาแฟนๆนั้นตื่นเต้นสุดๆ เมื่อหนุ่มมิวขึ้นแท่นผู้อำนวยการสร้างเป็นครั้งแรกในซีรีส์ The Ocean Eye ซีรีส์ระดับอินเตอร์ที่ร่วมทุนระหว่างไทยจีนและสหรัฐ และยังได้ร่วมงานกับทีมงานฮอลลีวูดโปรไฟล์ระดับโลกที่บินตรงมาเมืองไทย งานนี้แฟนคลับรอติดตามชมผลงานกันเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ปิดท้ายกันที่พระเอกหนุ่มตลอดกาลเคนธีรเดช เรียกได้ว่านั่งแท่นผู้จัดป้ายแดง ที่ควบทั้งตำแหน่งผู้จัดละคร ผู้กำกับและนักแสดง กับละครเรื่องซุปตา 2550 ที่กำลังถ่ายทำอยู่ณขณะนี้ แม้ปัจจุบันจะรับงานละครอยู่เรื่อยๆก็ตาม ทั้งเก่งทั้งมากความสามารถจริงๆเลยครับสำหรับพระเอกหนุ่มคนนี้ ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ